สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 31 มีนาคม ของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีตุลทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวราศีตุลในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่เอาแล้วความรักแย่ๆความรักเฮงซวยคุณรู้สึกเททิ้งไปเลยแล้วก็ตัดเขาทิ้งแบบ ชับทันทีเลยนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วจริงๆเหนื่อยมาเยอะแล้วทรมานมาเยอะแล้วถ้าอยู่กับเขาคนนี้ต่อไปฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวนะครับเพียงแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพอคุณตัดคนคนนี้ไปเขาเองก็พยายามกลับมาในความสัมพันธ์อยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณไม่เปิดรับเขาเท่านั้นแหละเขาเองก็มีความสะเทือนใจเสียใจไปที่คุณไม่เปิดรับ แล้วก็ช่วงปัจจุบันนะเนาะ19 มีนาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยช่วงปัจจุบันนี้คุณเองก็มีเรื่องดีๆเข้ามาบางท่านบางคนอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากไปสนใจในสิ่งเหล่านี้เขาเองอะนะครับก็มีการใช้ชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันไปทำนู่นทำนี่ เจอคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าในใจลึกๆกับการกระทำของเขานี่ก็ยังมีการแอบมองตามคอยดูข่าวคราวคุณอยู่แล้วก็รู้สึกมีความโกรธคุณที่คุณอะไม่เปิดใจให้เขาเข้าไปนะครับมีความตำหนิการว่าคุณเกิดขึ้นในหลายๆมิติหลายๆเรื่องด้วยซ้ำเขายังไม่ใจเขาไม่ได้คลายความโกรธที่มีต่อคุณเลยที่คุณเขามองว่าความสัมพันธ์ที่มันแย่เนี่ยเป็นเพราะคุณนะเพราะคุณไม่เปิดใจมันเป็นลักษณะนั้นแต่คุณเองจริงๆไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเท่าไหร่นะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่า ในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็น2ชุดเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขานี่คิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองอ่ะก็ยังอยากพูดคุยอยากเจอหน้าเขาอยู่ไหมก็มีความรู้สึกดีอยู่แหละแต่เพียงว่าจะให้กลับไปเหมือนเดิมให้เหมือนเดิมเนี่ยไม่ทำแล้วนะแต่ความปรารถนาดีการอยากการพูดคุยกันอะไรเงี้ยมีได้อยู่ไหมหรือเป็นเพื่อนเงี้ยเป็นได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะเรียกร้องมากกว่านี้คุณเองก็ไม่พร้อมนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุณให้ได้เท่านี้นะแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าเขาคงไม่สามารถมาเป็นเพื่อนกับคุณได้หรือมีจามาพูดจาดีๆกับคุณได้ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะปัญหาทุกวันนี้มันเกิดขึ้นเพราะคุณเนาะคุณเลือกที่จะให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันแย่ลงมันพังทลายลงฉะนั้นเขาค่อนข้างมีความโกรธความเกลียวอยู่แล้วก็มีความคิดอยากแก้แค้นคุณด้วยเหมือนกันฉะนั้นเขาแต่เพียงแต่ว่ามันแค่ความคิดเนาะเขาก็ยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆหรอกเพียงแต่มีความคุกรุ่นความไม่พอใจเกิดขึ้นในใจเขาเท่านั้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะ ไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 20-25 มีนาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 26-30 มีนาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีตุลบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู 20-25 มีนาคมเหมือนเนาะช่วงนี้ชาวตุลเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้ชาวตุลก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะไปสนใจเรื่องการงานการเงินหรือคนใหม่ๆที่เข้ามา คบหาดูใจกันอยู่ฉะนั้นคุณกำลังเดินหน้าต่อไปและเขาเองอ่ะพอได้เห็นคุณเดินหน้ามีความสุขดูไม่สนใจเขาเขาก็มีความโกรธคุณเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเพ่งโทษคุณอ่ะว่าเนี่ยทุกวันเนี้ยเป็นเพราะคุณทำให้เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นถ้าคุณทำตัวดีมันคงไม่เป็นอย่างนี้นะโทษคุณเยอะแยะไปหมดเลยแต่คุณช่วงนี้คุณสนใจเขาไหมคุณไม่ได้สนใจเขาเพราะคุณกำลังโฟกัสกับความสุขของตัวเองมากกว่าความสุขเฉพาะหน้าเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็ระหว่างวันที่ 26ถึง31 มีนาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ26ถึง30 มีนาคมอ่ะช่วงนี้นะครับนะประมาณ8ถึง10ถึง90%เลยจะมีการติดต่อกันทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นอาจจะเป็นการกดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติกเกอร์หรืออีกประมาณ 10-20%เนี่ยอาจจะมีการพูดคุยเกิดขึ้นกันเลยทั้งต่อหน้าหรือสื่อโซเชียลนะครับ เพียงแต่ว่าพอการพูดคุยกันช่วงนี้นะเหตุการณ์ก็ไม่ได้แย่หรือเลวร้ายเท่าไหร่ก็มีการพูดจาดีๆกันเกิดขึ้นแต่ในใจคุณก็รู้ดีแหละ นะว่ามันไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้วคุณเองก็ไม่สามารถไว้ใจคนคนนี้ได้เหมือนเดิมอีกแล้วฉะนั้นการพูดคุยตอนนี้มันก็เป็นความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแค่ในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะ เขาเองก็จะรู้สึกมีความปลื้มใจ ดีใจเกิดขึ้นว่าคุณเองก็ยังมีความปรารถนาดีให้เขาอยู่นะครับ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีตุลมีแค่นี้เนาะชาวราศีตุลท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า